เอาใหม่สิ
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือโออาร์
บริษัท เห็นไหม
จับ
ลิ้นมันพันกันอืม
จับรางวัลจากกิจกรรมแรงลุ้นโชคยิ่งเติมยิ่งเพิ่มสิทธิ์ลุ้นครั้งที่หนึ่งมอบรางวัลแก่ผู้โชคดีที่ร่วมลงทะเบียนลุ้นโชคที่สแกน
เออ
คิว อาร์ Code ท้ายใบเสร็จน้ำมันจากการเติมน้ำมันทุกชนิดพบหกร้อยบาท
แจกไปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรางวัลกว่าสามล้านบาทรายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ศูนย์ Energy Complex ได้แก่รถยนต์ เอ็ม จี iPhone สิบสี่ Pro บัตรเติมน้ำมัน พี ที ที Station รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รางวัล รวมมูลค่า สามล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งมีผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ โดยจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ พี ที ที Station Lucky Draw ดอท พี ที ที โอ อาร์ ดอท คอม สแลช announce และ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที โอ อาร์ ดอท คอม รวมทั้งทาง Facebook Fanpage พี ที ที Station สำหรับการจับรางวัลครั้งที่สองจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่สนใจสามารถศึกษากติกาเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที โอ อาร์ ดอท คอม Facebook Fanpage พี ที ที Station หรือโทร หนึ่งสามหกห้า Contact Center
ผลการตอบรับที่มีการมาใช้บริการที่ พี ที ที Station นะครับในการเติมน้ำมัน แล้วก็รับสิทธิ์แคมเปญครั้งนี้นะครับตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเรามีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง สองจุดสี่ ล้านสิทธิ์นะครับที่เข้ามาในวันนี้เพื่อมาร่วมแรงลุ้นโชคกับ พี ที ที Station เรานะครับที่ผ่านมาครั้งแรกเราเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับจนถึงสิ้นเดือนแต่เรายังมีกิจกรรมนี้ต่อไปอีก สอง เดือนคือเดือนธันวาคมปีนี้และมกราคมในปีหน้านะครับซึ่งวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆครับทุกๆการเติมน้ำมันชนิดใดก็ได้ หกร้อย บาท สามารถร่วมลุ้นโชคได้ หนึ่ง สิทธิ์ พิเศษเมื่อเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมซุปเปอร์พาวเวอร์ของเรารับสิทธิ์เพิ่ม สอง เท่านะครับเพียงสแกน คิว อาร์ Code ท้ายใบเสร็จน้ำมันแล้วก็ลงทะเบียนลุ้นโชคได้ง่ายๆเลยครับ
เอาละครับลากันไปเลย
สวัสดีค่ะ